เลอะหน่อยนะจริง
ครับวันนี้ต้อมพาเพื่อนๆมา
ไม่เป็นไร
นี่วิ่งเลอะเส้นเหลืองไม่ใส่หมูไม่ใส่เนื้อของผีลูก
ทานก๋วยเตี๋ยวเรือร้านอร่อยย่านบางกะปินะครับเพื่อนๆ เรียกร้านนี้ชื่อว่าร้านเจ๊แมวนะครับก๋วยเตี๋ยวเรือเจ๊แมวข้างไปรษณีย์คลองจั่นบางกะปินะครับผมหรือว่า
เอาแค่นี้พอเพียว ของพี่ชายเอา 30
อยู่ใกล้ๆกับธนาคารออมสินสาขาบางกะปินะครับผมเรียกว่าที่นี่ขึ้นชื่อมากครับสำหรับก๋วยเตี๋ยวเรือเรียกว่าเป็นต้นตำรับเลยนะครับผมน้ำซุปอร่อยมากๆครับผมเพื่อนๆไม่ต้องเติมอะไรเลยนะครับหรือว่าถ้าจะเติมรสเผ็ดก็ว่ากันไปนะครับเพื่อนๆนี่ครับอันนี้คือวัตถุดิบของทางร้านนะครับผมนี่ครับน่าทานไหมครับแอตตอมรอคิวไม่ไหวนะครับเพราะว่าลูกค้าเต็มร้านเลยครับลูกค้าแน่นก็เลยต้องซื้อกลับมาบ้านนะครับผมแค่ซื้อกลับมาบ้านก็
ทำไปเลย
จ่ายเพิ่มเพียง5บาทนะครับเพื่อนๆถุงละ5บาทนะครับอันนี้คืออยู่บนบริเวณ ถนนเสรีไทยนะครับเพื่อนๆด้านซ้ายมือก็จะเป็นไปรษณีย์ไทยนะครับเพื่อนๆอันนี้คือไปรษณีย์นะครับรถมาจอดที่ไปรษณีย์ได้นะครับเพื่อนๆลูกค้าของทางร้านก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับเพราะว่าหน้าร้านจอดไม่ได้นะครับติดถนนนะครับ ส่วนซ้ายมือนี่ครับก็จะเป็นธนาคารออมสินนะครับเพื่อนๆนี่ครับตรงไปจะเป็นสี่แยกบางกะปินะครับแล้วก็นี่ครับเจอแล้วครับร้านเจ๊แมวนะครับเพื่อนๆลูกค้าแน่นร้านเลยนะครับมาตอนใกล้ๆเที่ยงนะครับเพื่อนๆ
ทำไปเลย
ถ้าอยากได้ที่นั่งต้องมาเช้าๆนะครับขอแนะนำนะครับ <laughs> ร้านนี้ก็เปิดตั้งแต่9โมงปิด6โมงเย็นนะครับเพื่อนๆนี่ครับเส้นของร้านเขานุ่มมากๆครับผมไม่ว่าจะเป็นเส้นใหญ่เส้นเล็กเส้นหมี่ขาวหรือว่าเส้นบะหมี่นะครับ เพื่อนๆนะครับนี่ครับ รวดเร็วรวดเร็วนะครับเพื่อนๆครับ ชามปกตินะครับก็ 20-30 บาทนะครับผมถ้าใส่ถุงกลับบ้านก็เพิ่ม5บาทนะครับเพื่อนๆก็จะมีแคบหมูกากหมูนะครับแล้วก็อันนี้คือ ออเดอร์นะครับเครื่องรับออเดอร์นะครับแล้วก็มีขนมหวานก็มีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวุ้นมะพร้าวนะครับหรือว่าขนมถ้วยนะครับเพื่อนๆครับมีขายนะครับแล้วก็มีน้ำดื่มน้ำเย็นขายครับในร้านนะครับนี่ครับก็ขออนุญาตแม่ค้าถ่ายครับแม่ค้าบอกว่าอาจจะเลอะไปหน่อยเพราะว่าเป็นช่วงเร่งด่วนนะครับนะครับก็อาจจะมีเครื่องปรุงหล่นบ้างหกบ้างนะครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับนี่คือความชุลมุนของแม่ค้านะครับ
ไม่เป็นไรเลย
แล้วก็พนักงานที่นี่มีหลายคนนะครับพูดจาไพเราะแม่ค้าหรือเจ้าของร้านก็พูดเพราะยิ้มแย้มแจ่มใสดีนะครับเพื่อนๆนะครับ
เลอะหน่อยนะจริง
นี่ครับ
ไม่เป็นไร
นี่วิ่งเลอะเส้นเหลืองไม่ใส่หมูไม่ใส่เนื้อของผีลูก
<laughs>
เอาแค่นี้พอเพียว
ครับแม่ค้านะครับ
ของพี่ชายเอา30
มีทั้งเนื้อมีทั้งหมูนะครับเวลาจะสั่งทานอะไรก็เลือกเอานะครับแล้วก็มีสาหร่ายขายด้วยนะครับผมมีเกาลัดขายหน้าร้านนะครับอันนี้ลูกค้ายืนรออยู่หน้าร้านนะครับผมเพราะว่าข้างในคนเต็มนะครับเพื่อนๆ <laughs> ถ้าจะไม่รอคนก็ต้องมาเช้าๆหน่อยนะครับหรือว่ามาช่วงเย็นก็ได้นะครับเพื่อนๆร้านจะปิด6โมงเย็นนะครับแอตตอมก็มาถึงบ้านแล้วครับตักใส่จานนะครับผมแอตตอมชอบน้ำเยอะๆนะครับผมนี่ครับ อร่อยนะครับทานกับแคบหมูนะครับหรือว่า กากหมูก็มีนะครับผมนี่ทั้งหมดซื้อมา4ถุงครับแล้วก็กากหมูแคบหมูอย่างละ2นะครับทั้งหมด150 บาทครับผมอิ่มมากครับอิ่มมากเลยครับแอตต้อมก็เหมาไป3ถุงนะครับเพื่อนๆ <laughs> พริกเราเติมเองนะครับ <laughs> น้ำปลาไม่ต้องเติมเลยครับมีรสชาติพอดีแล้วนะครับผม นี่ครับแล้วก็มีถั่วงอกมีใบโหระพามาให้เยอะเลยนะครับเพื่อนอิ่มครับอิ่ม <laughs> อย่าลืมนะครับกดติดตามช่องต้อม Channel 53 ด้วยนะครับผมอันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับผมแนะนำร้านอร่อยนะครับย่านบางกะปิย่านคลองจั่นนะครับเพื่อนๆอย่าลืมนะครับมาแต่เช้าๆนะครับจะได้ไม่ต้องรอคิวนะครับเพื่อนร้านนี้เขาขายดีมากครับผมลูกค้าเยอะจริงๆครับผมเยอะจริงๆครับอย่าลืมนะครับกดติดตามช่องด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับฝากร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเจ๊แมวติดกับไปรษณีย์คลองจั่นด้วยนะครับ